สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ดีถูกฟรีนะครับ ในบทนี้เราจะมาดูวิธีการดับเบิลคลิกเรียก Pop Up Product ขึ้นมานะครับ เราเพิ่ม Product ใหม่แล้วดับเบิลคลิกกลับมาเป็นกรณีแรกนะครับ ส่วนกรณีที่ สอง เราจะมีตัว Order Form ด้วยครับ ฉะนั้นการดับเบิลคลิกเพื่อเพิ่ม Product ใหม่ หรือเรียก Product เก่ากลับมาเติมในช่อง Product นี้นะครับ ก็เลยเป็นการเรียกจาก สอง ฟอร์มครับ อันแรกจาก Sales นะครับ อันที่ สอง จาก Order เมื่อดับเบิลคลิกเปิด Pop Up ขึ้นมาแล้ว ตัว Product Form ที่เราจะดับเบิลคลิกกลับ จะรู้ได้ยังไงว่าฟอร์มไหนเรียกเปิดมัน แล้วจะส่งค่ากลับไปที่ฟอร์มไหนเป็น Order หรือ Sales มาดูกันครับ ตอนนี้ผมเริ่มที่ Order นะครับ คลิกขวา Design View ตรง Product อันนี้ คลิกขวา Property ครับ แล้วก็ตรง Event on Double Click สามจุด Code Builder แล้วก็โอเค ตรงนี้เมื่อ Double Click เราก็จะเรียกตัว Product Form ขึ้นมานะครับ ด้วยคำสั่ง do command จุด open form form จะชื่อว่า product F ตัวนี้นะครับ product F แค่นี้ครับ ปกติเราก็จะทำลักษณะนี้ผมมาที่ Form View นะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้ก็จะเปิด Product F มาจากนั้นผมก็จะไปเขียนโค้ด ดับเบิลคลิกที่ Product ให้มันเด้งกลับไปนะครับ เวลาเราเลือกอะไร Event ก็เหมือนเดิมครับ on double click สามจุด Code Builder นะครับ โอเค เราบอกว่าเราจะส่งค่า Product ตัวที่เราดับเบิลคลิกอันนี้กลับไปที่ Sales Form ไปใส่ช่องนี้นะครับ กฎของการ set value หรือการ copy value จากที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งกฎของมันก็คือตัวรับอยู่ซ้ายตัวส่งอยู่ขวา ในที่นี้ตัวรับคือ เอส สอง product ครับ อยู่ใน เอส สอง เอส เอฟ คือตัวนี้นะครับ เรา เอส สอง เอส เอฟ อยู่ใน Cell F Cell F อันนี้อยู่ใน Form มี S ครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมาก็เหมือน Windows Path ครับ เหมือนอันนี้ครับ เราจะหาไฟล์นี้เราจะต้องไปหาที่โฟลเดอร์ไหนไล่มาเรื่อยๆ ลักษณะนี้โดยมี backslash เป็นตัวคั่นนะครับ อันนี้เราก็จะเริ่มพิมพ์ครับ form มี s ตกกระจายนะครับ ใน Visual Basic ตกกระจายก็คือ backslash นั่นเองครับ form มี s ก็อาจจะหมายถึง drive C นะครับ แล้วก็ก้ามปู cell F ตกกระจายซึ่งก็จะหมายถึงโฟลเดอร์ cell F นะครับ ถัดมาครับก้ามปู เอส สอง เอส เอฟ ตกกระจายก็หมายถึงโฟลเดอร์ย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ เอส สอง เอส เอฟ แล้วก็มาถึงตัวไฟล์ที่เราต้องการครับ ก้ามปู เอส สอง product ลำดับไวยากรณ์การเขียน path ใน Visual Basic จะเป็นลักษณะนี้ครับ เหมือน Windows Path เลย Drive C Folder Sale F แล้วก็มา Folder Sale เอส เอฟ แล้วก็มาถึงตัวไฟล์คือ เอส สอง Product ที่เราต้องการนั่นเอง จากนั้นก็เท่ากับครับ กลับไปที่ตัว Product นะครับ แต่ก่อนไปอยากให้ดูไว้นิดนึงว่า เอส สอง Product เป็น Drop Down นะครับ Drop Down เก็บ ไอ ดี เสมอนะครับ ไม่ได้เก็บตัว Jean Bra หรือว่า Skirt อย่างที่เราเห็นมันจะเก็บ ไอ ดี ของ Product นั้นๆนะครับ อันนี้เป็นกฎตายตัวของ Access นะครับ ถ้ามี ไอ ดี มันจะเก็บ ไอ ดี ไว้สำหรับ Drop Down ฉะนั้นกลับมาที่ตัว Product Form ครับ ตัวที่เราจะส่งค่าไปคือ พี ไอ ดี นะครับ ไม่ใช่ P Product แล้วเนื่องจาก พี ไอ ดี อยู่ที่เดียวกับ P Product ที่เรากำลังเขียนโค้ดอยู่ครับ อยู่ที่เดียวกันนะครับ คืออยู่ใน Product เอส เอฟ เราเลยไม่จำเป็นต้องเขียน path มันครับ เราใช้คำว่ามีแทนได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเราเขียนโค้ดอยู่ตรงไหนไม่ต้องเขียน path นะครับ ใช้มีได้เลย เพราะมีจุดมันจะบอกทุกตัวที่อยู่ในตัวมันครับ ในที่นี้คือ พี ไอ ดี ที่เราต้องการนะครับ ก็คือส่งค่า พี ไอ ดี ไปจบครับ หลังจากส่งค่าไปเราก็จะสั่งปิดตัว Pop up Form ตัวนี้นะครับ ด้วยคำสั่ง do command จุด close แล้วก็ ac form comma ฟันหนู product f นะครับ ไวยากรณ์เป็นอย่างนี้นะครับ ให้จำตายตัวแล้ว copy จากตรง product f ไปได้ครับ จบนะครับ ส่งค่าไปแล้วปิดฟอร์ม เรามาดูกันครับ ผมปิดตัว product f ไป แล้วก็ที่ sale F นะครับ ผมจะดับเบิลคลิกตัวนี้ขึ้นมา พิมพ์ใหม่อันหนึ่งนะครับ เป็น Pepsi ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก Pepsi กลับไปเห็นไหมครับ ตอนนี้ปัญหาของบทนี้จะอยู่ที่ว่าแล้วถ้า order form ก็ดับเบิลคลิกเรียกตัว product ตัวเดียวกันครับ เวลาจะดับเบิลคลิกจาก product กลับ มันจะรู้ได้ยังไงครับ ว่าจะไป sale หรือว่าไป order form นะครับ โอเค เราลองมาทำดูที่ order ผมดับเบิลคลิกที่ product ครับ สามจุด code builder โอเค ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไป copy ได้เลยจากตัว เอส สอง เอส เอฟ copy ตรงนี้นะครับ แล้วมา โอ สอง เอส เอฟ ก็คือดับเบิลคลิกแล้วก็ไปเปิด product form อย่างนี้ form view นะครับ ผมดับเบิลคลิก มันก็เปิดอันเดียวกันครับ ถ้าผมดับเบิลคลิก Pepsi มันไม่ได้ไปที่ order form นะครับ มันจะวิ่งไปที่ sale form ผมดับเบิลคลิก T-shirt ครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้มาที่นี่ แต่มาที่นี่แทน ดังนั้นเราเลยต้องมีการส่งค่าครับว่าเราดับเบิลคลิกมาจากไหน อย่างตรงนี้ผมดับเบิลคลิกตรงนี้มาที่ product F นะครับ เอา text box ตัวหนึ่งมาวางครับ วางตรงนี้นะครับ ป้ายไม่ต้องเอาเราแค่จะส่งค่ามา ตั้งชื่อ text box อันนี้ครับ ที่ property ตรง other นะครับ ผมตั้งชื่อว่า form form นะฮะ form form แล้วก็ ตอนดับเบิลคลิกกับอันนี้ครับ ไปแก้โค้ดนิดนึง ตรง property แล้วก็ event on double click สามจุดนะครับ เราก็มาเช็คเลยครับว่า if ก้ามปู form มี s ตกกระจาย product f ก้ามปูปิดนะครับ เวลาพูดถึงตัวแปรต้องมีก้ามปูหน้าหลังเสมอ ตกกระจายช่องนี้นะครับที่อยู่ใน product f ที่อยู่ใน form มี s นะครับ ช่องนี้ก็คือ form form ที่เราตั้งชื่อไว้ เท่ากับ หนึ่ง ซึ่งเราจะส่งค่ามาตอนดับเบิลคลิกจาก cell form เราจะส่งค่าเลขหนึ่งมาไว้ช่อง form form นี้นะครับ แล้วก็มาเช็คว่าไอ้ form form ตรงนี้ถ้ามันเท่ากับ หนึ่ง then ก็ทำงานครับ คือส่งค่ากลับไปที่ตัว sales product นะครับ else ก็คือมันไม่ใช่เลขหนึ่ง นั่นก็คือส่งมาจาก order form นั่นเองครับ เพราะส่งมาจาก order form เราจะให้เลขสองมา ฉะนั้นเมื่อมันไม่ใช่เลขหนึ่ง มันก็จะต้องกลับไปที่ตัว order form ครับ คือตัวนี้นะครับ โอ สอง product เราก็ต้องมาเขียน path ครับ form มี s ตกกระจาย order f ตกกระจาย โอ สอง sf ตกกระจาย แล้วก็ โอ สอง product เท่ากับมีจุด pid เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า product ตรงนี้ก็เป็น drop down จะต้องส่ง id มานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ ปิดฟอร์ม copy เอาละกัน จากนั้นก็ end if ครับ เวลาขึ้นต้นด้วย if ต้องปิดด้วย end if เสมอนะครับ เหมือนการปิดวงเล็บนั่นเอง คำสั่งก็จบแค่นี้ครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่ order F นะครับ คลิกขวาตรง product กลับมาที่เดิมครับ on double click มาเพิ่มอีกนิดนึงว่าตัว form มี s ตกกระจาย product f ตกกระจาย แล้วก็ form form เท่ากับ สอง นะครับ ก็คือส่งค่าไปฝั่งนู้น copy อันนี้ไว้ด้วยก็ดีครับ กลับมาที่ตัว Sale สอง เอส เอฟ ตอนดับเบิลคลิกไปนะครับ เราไม่ต้องออกไปข้างนอกเราคลิกที่นี่เลย แล้วก็ paste อันนี้เข้าไปเป็นเท่ากับ หนึ่ง ฉะนั้นถ้าไปจากเซลล์จะเป็น หนึ่ง ครับ ถ้าไปจากออเดอร์จะเป็น สอง นะครับ เราก็มันก็จะมาเรียกตัวนี้ว่าเช็คถ้าเป็น หนึ่ง ก็จะไปเซลล์นะครับ ถ้าเป็น สอง ก็จะกลับไปที่ออเดอร์ ลองมาดูกันครับ ผมปิดตัว Product ไปก่อน แล้วก็ Save Yes นะครับ กลับมาที่ตัวเซลล์ครับ Form View เปิดอยู่แล้วนะครับ ลองดู Double Click แล้วก็บาร์กลับเห็นไหมครับ ผมกลับมาที่ตรง Order คลิกขวา Form View Double Click นะครับ แล้วก็ Skirt กลับ มันจะรู้เลยว่ามันต้องกลับไปไหนจากการส่งค่าตอนเปิดของเรานั่นเองครับบทนี้ก็จบตรงนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ
สำหรับใครที่สนใจเรียนเต็มๆแบบเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่ไม่เป็นจนเก่งนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูรายละเอียดหลักสูตรพร้อมพรีวิวบางส่วนได้เลยนะครับ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้หรือ Channel นี้มีประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลามีความรู้ใหม่ๆออกมา จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนครับ สวัสดีครับ